สบายดี
สบายดี
เห็นน้ำบูธแฮะ เออ
ลูกไปเอาล้าน
เอาร้านอยู่บ้าน พ่อแม่นไปใช้หมด
ไปชอบขึ้น
เออซอกฟืนอ๋อ เอาเอาขึ้นได้บ่นี่ สบายทำนี่นะ โอ้เพิ่นไปเพิ่นไปตั้งดินบล็อกมาเพิ่น เอ้ทุกคนเราก็เข้ามาฮอตบ้านมีไส้นะทุกคนนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปเลาะเบิงซอยทำอิฐนะทุกคนเนาะ บ้านมีไส้ นี่ มีธงหนาเนาะ อากาศบ้านนี้ถือว่าร้อนทุกคนเนาะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับไซยะเลยเนาะ อากาศจะค่อนข้างว่าร้อนคือกับอยู่ไซยะเลยนี่ สบายดี ตาเขาหน้าบ่ เขาปีนี้หรือเขาปีกายนี่ เขาปีกายนี่บ่ อ๋อ มันตาเขาทุกคน คิดว่าเป็นเขาไม่บ่สิเด้
ของปีนี้เนี่ย
เขาปีนี้นี่ เขาหักกับเกียวนี่เลย หรือว่าเกียวบางยาฮั่นเกียวปีปีบางกี้นี่เนาะ อ๋อ เขาหนานี่ ฮ้อนเนาะบ้านเฮาเนาะ ถ้าปีนี้ปรากฏเห็นปลูกมันหลายคักบ้านเฮาเนาะ น้องป้าเฮาบ่เนี่ย
ป่า รถไฟ
อ๋อ โอ้ เฮือนอันยาวลังอยู่นี้เขาจะมางแล้วเนอะ
มาแล้ว
โอ้ แต่ก่อนนั้นเฮือนลังมันก็ยาวทุกคน เขาจะปลูกไว้อย่างนี้เนาะ นี่ นี่ก็คือบ้านมีใสเนาะบ้านผู้สาวงามบ้านนี้นะเนาะ <laughs> อยู่บ้านไล่มื้อนี้วันมื้อค่ำหวะ ตั้งอยู่ซึเกาะ อ๋อยินข่าวว่าบ้านเฮาดองไล่วะสองเนี่ย
ดองอยู่วันนี้ก็ดองนี่
<laughs> นี่ ดองไล่บ้านเฮาเนี่ย
อืมบาย
บ่ไปเอาแคมก่อน
อืมแค่
อยู่ดีมีแฮง ฟังภาษาลาวบ่เข้าใจเข้าใจอยู่ติ
ทำกับเขาทำกับบอกเขา
เออ ดองวะดังอยู่นะหรือต้องเปิดเพลงฟังแล้วล่ะ
อืมเป็นดองเขาเมื่อวานนี้
โอ้ลางพาม
มือวันนี้
ลางพามเนาะ
อืม
ออกไปนี้ได้บ่ขึ้นไปพุ่นได้บ่
บอกนี่ลงไปทางนี้
อันนี้ขึ้นหันเนาะ
อืม
อยากไปเฮือน
ทางนี้
เออ
ขึ้นไปพุ่น
จักคนอยู่เฮือน
สี่ห้า
ดกอยู่ได้เนาะ <laughs> รอกัน อยู่ดีมีแฮง <laughs> โอ้ยทรงกับบนงซ่าน้อยเนี่ย นี่ทุกคนเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งบริเวณนี้นะเงินพระเจ้าเนาะ โอ้ปลุกกันงามหมดแล้วนี่แถวนี้ โอ้เดี๋ยวเจ้านายสิพาคนขึ้นไปขึ้นนะ บ้านนี้ถือว่าเครื่องปลูกเป็นมักไม้กินมักนี่ถือว่าลายสมควรทุกคนเพราะว่าเป็นบ้านที่ว่าอากาศมันอยู่ค่อนข้างคือกับอยู่เมืองสยะเลยเนาะเพราะว่าติดกัน กับเมืองสยะ นี่ต้นบักมีก็สิเป็นลายได้ไหม มันไปทางไม้มาตีเนาะ นี่ <laughs> เอาเอาขึ้นได้บ่นี่ สบายทำนี่นะ โอ้เพิ่นไปเพิ่นไปตั้งดินบล็อกมาเพิ่น ตัวนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำบริเวณนี้นะทุกคนเนาะคุมแถวๆนี้ อ่าน้ำลงมานี้ก็เปิดใส่กอกกระจายให้กันอยู่แถวๆนี้เนาะ อ่ามาคอพี่ทุกคน เป็นบักหลายๆเนาะแต่ว่ายังมักน้อยอยู่ นี่ โอ้เก่งพอสมควรทุกคนนี่ สบายดี
สบายดี
เห็นทำบูธแท้ เออ
ลูกไปเอาล้าน
เอาร้านอยู่บ้าน พ่อแม่นไปใช้หมด
ไปชอบขึ้น
เออซอกฟืนอ๋อ โอ้ยเห็นนักเข่งแท้วะฮะ
โอ้เงินเขาบ่มีแหละ
<laughs> เห็นแล้วนี่กำลังสิปลุกแล้วเด้นี่ วิวดีได้เนาะ ลัดไปนี้ได้บ่ ลัดไปเฮือนหลังนั้นพุ่นได้บ่
ได้
ได้
อืม
มีทางลงไปหั่นบ่
มี ทางนั้น
ขอบใจ <laughs> ไปนี้ได้บ่ ลัดไปหุ่นได้บ่
บ่ได้ที่
บ่ได้หรอ
ทางลุ่มพุ่น
อยากลัดเลยสิไหน
ลัดทีนะ
เออ
มีดวงตานี้มาด้วยนะ
ฟังเมียงบ่นี่
บนลุ่มพันแท้มีวะทางน่ะ
อ๋อ เออเออ
ลงไปนี่แหละ
ขอบใจ โอ้สั่นสมควรทุกคน โอ้โหเกือบล้ม บ้านมีไส้เป็นบ้านใหญ่นะทุกคนเนาะมีหลายครอบครัวได้เนาะ ถือว่า มีหลายครอบครัวเนาะ บายดี <laughs>
เฮ็ดหยัง
รถไฮวิวบ้านเฮานี่เด้ <laughs> นี่
บอกเจ้าของ
โอ้ยอก
<laughs> เลาะลงไปลงมาเนี่ยตามหนทางเนี้ย อันนี้จะเป็นน้องธรรมศาสตร์บ่หรือว่าน้องเฮา
อ๋อกันไซ
น้องไอ้ไสเอ่อ
จะใส่อยู่ลุ่มนะ
อ่าอ่าอ่า <laughs> มีป้าอยู่นะเนาะ เห็นเพิ่นปล่อยป้าอยู่นะ งานงามได้นี่ <laughs> ส่วนหลายบ้านมีไส้นะทุกคนเนาะคือว่า เฮือนงามเกือบว่าเกือบหมดแล้วเนาะ เศรษฐกิจดีเนาะบ้านนี้น่ะเนาะ กินเหล้าบ่ กินเหล้าบ่อยู่เฮือนฮะ
ไหนเนี่ย
อ่ะเลาะถ่ายคลิปบ้านเฮานี่เด้ โอ้ยนักเข่งแท้วะฮะ
โอ้เงินเขาบ่มีแหละ
<laughs> แล้วนี่กำลังสิปลุกแล้วเด้นี่ วิวดีได้เนาะ ลัดไปนี้ได้บ่ ลัดไปเฮือนหลังนั้นพุ่นได้บ่
ได้
ได้
อืม
มีทางลงไปหั่นบ่
มี ทางนั้น
ขอบใจ <laughs> ไปนี้ได้บ่ ลัดไปพุ่นได้บ่
บ่ได้ที
บ่ได้หรอ
ทางลุ่มพุ่น
อยากลัดเลยสิไหน
ลัดทีนะ
เออ
มีดวงแต่นี่มาดูนะ
ฟังเมียงบ่นี่
บนลุ่มพันแท้มีวะทางน่ะ
อ๋อ เออเออ
ลงไปนี่แหละ
ขอบใจ โอ้สั่นสมควรทุกคน โอ้โหเกือบล้ม
แม่น เออ แต่ห้าสิบเลย
บ้านมีไส้เป็นบ้านใหญ่นะทุกคนเนาะมีหลายครอบครัวได้เนาะ ถือว่า มีหลายครอบครัวเนาะ บายดี <laughs>
เฮ็ดหยัง
รถไฮวิวบ้านเฮานี่เด้ <laughs> นี่
บอกเจ้าของ
โอ้ยอก
<laughs> เลาะลงไปลงมาเนี่ยตามหนทางเนี้ย อันนี้จะเป็นน้องธรรมศาสตร์บ่หรือว่าน้องเฮา
อ๋อจันไซ
น้องไอ้ไสเอ่อ
จะใส่อยู่ลุ่มนะ
อ่าอ่าอ่า <laughs> มีป้าอยู่นะเนาะ เห็นเพิ่นปล่อยป้าอยู่นะ งานงามได้นี่ <laughs> ส่วนหลายบ้านมีไส้นะทุกคนเนาะคือว่า เพื่อนงามกับว่ากับหมดแล้วเนาะ เศรษฐกิจดีเนาะบ้านนี้น่ะเนาะ กินเหล้าบ่ กินเหล้าบ่อยู่เฮือนฮะ
นั่นเนี่ย
อ่ะเลาะถ่ายคลิปบ้านเฮานี่เด้